สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สองถึงสาม ปี แต่ว่ารักษาจริงจังมาได้ปีหนึ่ง จริงๆแล้วมากกว่าปีละ อ่า ก็อาการก็ดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผม มันก็คือหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนที่อาจจะหายไปไว ดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้ไม่ได้ อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงขนมปังโฮลวีตนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินหรือเปล่า เรามาดูค่า pH ก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ด แสดงว่าน้ำหรือว่าอาหารชนิดนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ค่า pH ของขนมปังโฮลวีตจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่เจ็ด เดี๋ยว อ่า ถูกนะครับ ห้าจุดสี่เจ็ด ถึง ห้าจุดแปดห้า นะครับ ถ้าน้อยกว่าเจ็ดเนี่ยจะเป็นกรดใช่ไหมครับ แต่ว่า หลังจากที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะนะ ห้า หก เจ็ด เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ถึงแม้จะมีกรดอยู่ในน้อยก็ตาม แต่ว่าขนมปังโฮลวีตเนี่ยเป็นอาหารที่คนที่เป็นคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะควรกินนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันมีไฟเบอร์เยอะมาก ไฟเบอร์เนี่ยดีต่อคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ เพราะว่าทำให้กระเพาะและลำไส้อะทำงานดีขึ้น ทำให้เราย่อยง่าย ขับถ่ายง่าย และไฟเบอร์เนี่ยยังช่วยดูดซับกรดได้ ซึ่งแต่ทำให้กรดในกระเพาะน้อยลงด้วยนะครับผม ในบทความต่างประเทศเนี่ยจากเว็บ Medical News Today นะครับ องค์กร ไอ เอฟ เอฟ จี ดี เนี่ยก็ได้เขียนไว้ว่าจากการศึกษาในปี สองพันสิบแปด ขนมปังธัญพืชหรือขนมปังโฮลวีตเนี่ยมีผลตรงกันข้ามกับกรดไหลย้อน หมายถึงยิ่งเรากินอาหารที่มีไฟเบอร์มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งบรรเทาและลดอาการกรดไหลย้อนได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องอื่นเนี่ยก็ได้บอกว่า ขนมปังโฮลวีตเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่นะครับผมอ่า ก็สามารถเข้าไปอ่านตามแหล่งอ้างอิงได้นะผมเดี๋ยวผมโพสต์ไว้นะครับ ก็ มา ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะอะไรที่มากเกินไปก็ไม่พอดีก็ก็ไม่ดีเนาะก็อันนี้ส่วนตัวนะก็คือก็กินแค่พออิ่มครับผมไม่ใช่ว่าเรากินขนมปังโฮลวีตเพื่อรักษากรดไหลย้อนนะครับเรากินได้ก็แต่ว่าเราไม่ต้องจะเป็นยัดขนาดนั้นอะไรมากเกินไปก็มีนะครับอ่าก็สำหรับคนที่มีกรดคนที่มีอาการกรดไหลย้อนแบบว่าร้ายแรงอยู่คิดว่าแบบ อย่างน้อยก็บรรเทาได้ก็ลองใช้กาวิสคอนบรรเทาก่อนนะผมหรือว่าซื้อหมอนการกรดไหลย้อนไว้ก็ได้ ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ